การแสดงเพลงของแม่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูกิ่งแก้วและคุณครูชนทิชาค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
อันพระคุณแม่นับขึ้นมา เกินกว่า อยากหา ไหม ความสุขเท่าที่กว้างใหญ่ ยังไม่ เท่าแม่ นี้ อยู่บนแผ่นฟ้า มหา เท พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยิ่ง ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนเคียงกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้อุ่นอา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่ นั้น หากไม่ ลืมเทียบ ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนกายแม่คนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทนแข็ง เป็นแท่ง ก่อนวัน ตาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียง ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงเปลี่ยน คอยหวังเพียงเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คง ชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บแสนระทม อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดเป็นแม่นั้นแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาชั่วชีวิต ลูกในอกนั้น ต่างจนล้นตรี แล้วแม่ นี้ มีค่าน้อยคนหนึ่ง ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน ทับลานแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน ทับลานแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว